อ่ะไปพี่น้องก็ไปรอพอกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ฝนกำลังตกนะครับผม <laughs> โอเคไป โอ้บองเพชร ไปเดินไปอีกไปกวางนู้นไป โอ้ฝนลงหนักเลย เอ้ย อยู่มุมสามแยกนู้นบ้างก็ได้ อยู่แต่สามแยกนู้นด้วยก็ได้ นี่จ่าอ้วนจ่าอ้วนโอ้ยฝนตกหนักเลยพี่น้อง ฮะ ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูป เดี๋ยวถ่ายให้ของนี้ กลางฝนเลยพี่น้อง โอ้ฝนตกหนักเลย ไปพี่น้องเปียกเลย เปียกหมดเลย นู่น ไอ้สิงห์กับอาจารย์เพชร ไปเสื้อกันฝนก็ไม่อยู่แล้วครับ โอ้มุดก่อนมุดก่อน เปียกหมดเลยพี่น้อง โอ้กลับเต็นท์ก่อน นะครับพี่น้องก็ ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยนะครับกลับมาถึงเปลเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ เปียกไปท่อนหนึ่งเลยนะครับเริ่มจากหัวเข่าลงไปด้านล่างนะครับผมเนื่องจากเสื้อกันฝนมันยาวลงไปแค่หน้าแข้งนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่พอฝนลงหนักๆนะครับมันก็เปียกไอ้ที่รองเท้าอะไรมันก็เปียกนะครับ ผมก็เลยรีบถอนตัวขึ้นมาก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะเปียกหมดนะครับเดี๋ยวจะเป็นไข้เดี๋ยวจะป่วยกันอีกนะครับตอน กลางค่ำกลางคืนนะครับ นะครับผมก็เดี๋ยวจะป่วยกันอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือผมถอนตัวกลับมาก่อนนะครับ พี่น้องดูฝนยังตกหนักอยู่เลยนะครับผมก็ภารกิจเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นภารกิจรปภ.เส้นทางนะครับผมดูแลความปลอดภัยให้กับ ผู้บังคับบัญชานะครับ กลับจาก ที่ประชุมแรงต่างนะครับผมก็ผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะครับผมก็เพราะฉะนั้นนี่คือต้องดูแลความปลอดภัยเส้นทางให้นะครับเนื่องจากห่วงนี้เป็นห่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยและก็ฝ่ายตรงข้าม พยายามที่จะก่อเหตุ กับพวกเราอยู่ตลอดนะครับเมื่อมีจังหวะเมื่อมีโอกาสมันก็เอานะครับผม เพราะฉะนั้นนี่คือพวกผมนี่ต้องดูแลความปลอดภัยอย่างรัดกุมนะครับผมเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในพื้นที่นะครับต้องควบคุมพื้นที่ให้ได้ ในห่วงที่ว่า เทศกาลปีใหม่นะครับในห่วงที่ว่าก่อนหรือหลังที่จะถึงปีใหม่นะครับก็ต้องดูแลความปลอดภัยนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือ ช่วงนี้นี่คือฝนฟ้ามันไม่ค่อยอำนวยด้วยนะครับการทำงานต่างๆมันก็เป็นอุปสรรคนะครับผมก็ตามที่ว่าผมได้ถ่ายให้พี่น้องได้ดูเมื่อกี้นะครับก็ทุลักทุเลกันพอสมควรนะครับผมก็ ออกไปรอพอเส้นทางออกไป ดูแลไหลทางให้นะครับเกิดมี ของแปลกปลอมหรือว่ามีอะไรเอามาวางนะครับเหมือนกับโจร เหมือนกับฝ่ายตรงข้ามมันมาวางแล้วมันมาแบบเปียกๆมานะครับผมเอามาวางแล้วกลับไปบ้านมันก็มีผ้าเปลี่ยนนะครับ มันสามารถอาบน้ำเปลี่ยนผ้าได้แต่เรานี่คืออยู่ในป่านะครับถ้าเราเปียกแล้วนี่คือมันลำบากเหมือนกันนะครับเมื่ออยู่ในป่าแล้วเราเปียกก็เปียกเลยนะครับผมเพราะว่าเสื้ออะไรต่างๆนะครับก็ได้เอามาแก้ตัว2ตัวเองนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเปียกนี่ภารกิจเรายังไม่จบนะครับเพราะว่า ออกมาทีหนึ่งภารกิจประมาณ 3-4 วัน 5 วันก็แล้วแต่นะครับผม เสร็จแล้วถ้าเสื้อเปียกผ้าเปียกตั้งแต่วันแรกนี่คือเรียบร้อยเลยจบเลยนะครับนอนกลางค่ำกลางคืนก็จะหนาวนะครับผม มันจะนำไปสู่ การเจ็บป่วยได้นะครับผม กลางค่ำกลางคืนจะเจ็บป่วยได้เพราะฉะนั้นนี่เราต้อง save ตัวเองด้วยนะครับผมต้อง save ตัวเองผมก็เลยรีบพาน้องๆถอนตัวกลับมาก่อนนะครับ เมื่อกี้นะครับผมก็ไปตรวจเส้นทางดูแลความปลอดภัย เสร็จเรียบร้อยตรงบริเวณพื้นที่เสี่ยงนะครับตรงจุดล่อแหลมนะครับผมฝนก็ตกมาหนักเลยนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้ดูอะไรมากมายนะครับเพราะว่าถ่ายกับโทรศัพท์นะครับฝนมันก็เทลงมานะครับผมโทรศัพท์ก็เปียกหน้าจอก็ แบบว่าสัมผัสเลื่อนไม่ได้เลยพอโดนน้ำเข้าไปนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือผมถ่ายให้ดูให้ ถ่ายได้แค่เล็กๆน้อยๆเองนะครับผมมันมีอุปสรรคนะครับก็โอเคก็ตามนั้นเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาถึงเต็นท์ถึงที่เป็นถึงเต็นท์ถึงเปลเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ ตอนนี้ก็ฝนกำลังตกหนักเลยนะครับ ตกอยู่ตลอดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ พี่น้องที่ว่าผมถ่ายในคลิปก่อนหน้านั้นให้พี่น้องดูนะครับ ฝนตกอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว วันนี้วันหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้หยุดเลยนะครับ ผมก็เป็นอุปสรรคพอสมควรในการทำงานนะครับ จะขึ้นด่านต่างๆก็เปียกหมดนะครับ ผมก็ยากนะครับ แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามมันก็ หาโอกาสจ้องโอกาสที่จะมาที่จะผ่านตอนที่ฝนตกนี้เลยนะครับ ผมเพราะว่าคิดว่าเจ้าหน้าที่ ขึ้นด่านไม่ได้ในทำนองนั้นนะครับ ไอ้ฝ่ายตรงข้ามมันก็ผ่านหรือว่าจำพวก ของหนีภาษีหรือว่าของผิดกฎหมายต่างๆนะครับที่มันจะผ่านเส้นทางนะครับ มันก็เลือกที่จะผ่านตรง เลือกที่จะผ่านตอนที่ว่าฝนตกฝนกำลังมานะครับ ผมเพราะฉะนั้นนี่คือ การทำงานของพวกเรานะครับ ก็ ลำบากพอสมควรนะครับ ผมแต่ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับมาด้วยใจรักนะครับ ผมมาด้วยใจรักอุปสรรคไม่สำคัญนะครับ ผมเราอยู่ด้วยใจเราอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะดูแลปกป้องพี่น้องประชาชนของเราทุกคนเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เกิด การบาดเจ็บล้มตายกันนะครับ ผมดูแลความปลอดภัยให้กับทุกคนนะครับ ดูแล บ้านเมืองประเทศชาติให้เกิดความสงบนะครับ ผม <coughs> ของผิดกฎหมายของหนีภาษีต่างๆนะครับ ก็เราก็ต้อง สอต้องหาอยู่ตลอดนะครับถ้ามันวิ่งผ่านเราก็ต้องจำเป็นต้องจับนะครับ ผมเพราะว่า มันไม่ถูกต้องนะครับ ก็โอเคนะครับ ผมก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ นี่ กลับเข้ามาอยู่ในเต็นท์กันทุกคนแล้วนะครับ ผมก็เปลี่ยน ถอดรองเท้าเปลี่ยนรองเท้าแล้วเพราะว่ารองเท้าเปียกกันนะครับ ผมก็สงสารเหมือนกันนะครับแต่ภารกิจก็ต้องไปบัตร เพราะฉะนั้นนี่คือ ให้มันไปได้ทั้งสองอย่างนะครับอารมณ์อร่วยภารกิจก็ไปบัตร save ร่างกายก็ต้อง save นะครับผมโอเคนะครับ ก็แวะมาคุยมาบอกกับพี่น้องนะครับ ผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่กับผมพี่จ่าคลิปต่อไปนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่โอเคสวัสดีครับ